เจือนดัช ผมเห็นคันฐานคุณนะดีมากแล้วว่าผมใจอ่อนเลยอ่ะผมรู้เลยว่า ผมคงทนไม่ไหวแน่ถ้าไม่ได้ตอบคุณน่ะ คุณถามผมแบบนี้ คุณต้องการอะไรจากผมหรือเปล่า คำว่าต้องการหมายความว่าก็แค่ตอบไปเลยว่า ผมเล่นหนังช่อนไหนใช่ไหม ก็ไอช่อง TikTok นี่แหละเพื่อนดัช ได้ไหมอ่ะ ก็คือถ้าเพื่อนดัชเจื้อนเจื้อนไปรูด เขาบอกว่าเขาบอกว่าคำเต็มมาว่ารูด freeze ไม่ใช่ feed ไปรูด freeze ของ TikTok โอเคปะ ก็ย้อนไปเรื่อยๆเพื่อนดัชเจื้อนดัชก็จะเจอหน้าตา ของ ที ที เอ็ม เนี่ยแหละครับนี่คือพิธีธรรมหรือว่าคอรสอนเนี่ย นะครับเอง หรือไม่เพื่อนดัชก็ไป YouTube นะครับแล้วก็เขียนคำว่านิทานธรรมเชษธรรมชาติธรรมชาก็ได้หรือมิสเตอร์เตตันแมนก็ได้ ไป Facebook ไปแฟนเพจก็ได้ ก็จะเจอ เพื่อนดัชก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่พูดไปเลยว่าช่องไหน ก็ช่อง TikTok นี่แหละครับ โอเคนะนี่เกรงใจเลยนะเกรงใจต้องเห็นใจเลยว่าโอ้โหใช้คำว่าจริงจังเลย หรือไม่ก็ไปที่โปรไฟล์ครับ โปรไฟล์เนี่ยมันจะพาไปทุกทิศทุกทางที่เป็นสิ่งที่ผมทำไว้ นะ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  ขอบคุณเจื้อนที่ให้ความสนใจและให้ความใส่ใจหรือให้ความเป็นกันเอง เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านี้ก็จะมีงานอีกชิ้นหนึ่งก็ในอนาคตก็อาจจะไม่เกินกลิ้สิ้นเดือนแล้วก็จะได้ดูกันโอเคไหมครับ แล้วเพื่อนดัชก็ไป add ไอ จี มามาหลังไมค์หาผมเลยโอเคป่ะผมจะแจ้งเจื้อนคนแรกเลยว่าผมไปทำอะไรโอเคไหม ชัดเจนเนาะก็ยังไม่ได้คำตอบ นะอย่าว่ากันนะเจื้อนฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เรางงร่วมกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อน โลกใบนี้มันจะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่ คอรสอน